ก็รู้สึกว่าสิจ่อยลง ผอมลงจริงๆ หรือว่าเป็นนำเบาหวานก็บ่จั่งซี้ <laughs> ผ่านเถอะ <laughs> 2 ปีแล้วเฮ็ดมาเนาะ คุณยงยุทธน่ะ ผ่านเถอะ โอ้ย หนาวขึ้นอีกแล้ว หนาวอีกแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสมบัติ น้องเด้อจ้า แม่นล่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้า จ้า ไปเยี่ยมเด้อจ้า ว่าติ ทักทายเพื่อนเก่า ทักทายเพื่อนใหม่ไปพร้อมๆ กัน เพิ่นว่า อย่างน้อยก็ให้วันละจักคนล่ะ เนาะ แม่นจ้า คิดฮอดคิดถึงอีหลีเนาะ คุณยายน้องหลิวจ้า คุณสอนพารวย สวัสดีค่ะ สบายดี ยายทองศรี สบายดีจ้า คนงาม อันนี้ อันนี้
พัดลม เหมามันหา เหมามันหา
<laughs> ให้กำลังใจอยู่ ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำแหน่เด้อ กอมแกมจ๋า เล็ด บ่เป็นไปทั่วล่ะ ความหมายเป็นไปทั่วก็สิเป็นนอน นอนจั่งว่า เป็นอยู่พุ้นเด้อ น้องเม้งไปเรื่อยเด้ คุณตาสมบัติ น้องเม้งไปทักทายคุณยงยุทธเรื่อยอยู่เด้อ รอเพื่อนทักทายเนาะค่ะเนาะ มาทักทายกัน แชร์ไป เอาอีกเครื่องหนึ่งแชร์ บ่มีเพื่อนทักทายมากมาย บ่มีผู้คั่นเจ้าเนาะ <laughs> ไปตั๋วรอบดึก <laughs> ทางลัดสิผิดบ่ ข้อยบ่ได้ไปทางตรงปานใด ไปทางตรงก็ไปจิ้มเอาเพิ่มเพื่อน ข้อยไปเพิ่มเอา <laughs> จะมาสร้างเมื่อยแท้ กำลังอ้วนขึ้นอีก หรือว่ากินเก่งก็บ่จัก แต่ช่วงนั้นช่วงเกี่ยวข้าวมา เฮาสปีดการไลฟ์แม่นบ่ แต่ว่าบางท่านบางคนเด้บัดนี้ ผู้เพิ่นอาวุโสแล้วหั้นไปรับชมให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้มา บ่ย้อนคืนมาหาเฮาจักเทื่อ โอ้ ดอกพวงคามติ คุณยายน้องดิวจ๋า สวัสดีค่ะ น้องเม้ง วันนี้ผมก็รู้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ยายยงยุทธ เหมือนเดิม ข้อยบ่ได้ไปเยี่ยมมัน เจ้าแชร์มาข้อยละ จ้า คุณยายน้องดิวจ๋า เอาส่ำนี้เนาะเฮาเนาะ คุณตาสมบัติจ๋า ไปเล่นนำมัน ไปเป็นกำลังแรงใจให้ของคุณยงยุทธเนาะ เฮาเอามีแต่นอน นอน ที่ข้อยอัน เด้อจ้า แม่นล่ะ เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเด้อจ้า จ้า ไปเยี่ยมเด้อจ้า ว่าติ งึดเจ้าของแฮงหยังวะ รู้สึกเป็นง่วงๆ กินกาแฟไว้เด้อ สำหรับผู้นอนดึก สนับสนุนเลยให้กิน กินแล้วค่ะ ก่อนสิอันนั้นเฮาก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็ง่วง รอเพื่อนทักทายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อ่อนซ้อนพุ่นเนาะค่ะเนาะ รอเพื่อนพบ รอเพื่อนทักทาย รอเพื่อนพบปะกัน แต่ว่าบางท่านบางคนเด้บัดนี้ ผู้เพิ่นอาวุโสแล้วหั่นไปรับชมให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ได้มา บ่ย้อนคืนมาหาเฮาจักเทื่อ ทายอ้ายสมบัติ โอ้ น่ารักคือเก่า ฝนตกแต่ร้อนจ้า อ๋อ ครับผม ให้กำลังใจอยู่ ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นนำแหน่เด้อ กอมแกมจ๋า เล็ดไปสองคลิป บางท่านบางคนมีโฆษณาขึ้นทั้งสองคลิปซ้อนกันเลย บางท่านว่าแต่ไลฟ์สดขึ้นก็แม่นหาวอดวอดโลด จักว่าเป็นจั่งใด รอเพื่อนไปขึ้นเวทีเด้อ พ่ออาวเอ้ย กำลังแรงใจก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ถ้าหากมีเวลาก็ไปให้กำลังใจกัน ไปเล่นเด้อ ถืกชะตากันจริงๆ เพิ่นจั่งมาเนาะ แม่นบ่ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแล้วครับ ทักทายกันทุกวันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปให้กำลังแรงใจกันค่ะ ยายไปนั่งเฝ้า เว้าบ่เป็นเด้อ สวัสดีปีใหม่จีนก็ได้ ส่ำนี้ก่อนเนาะ กอมแกมจ๋า เนาะ ขออำลาลงเพียงส่ำนี้ บ๊ายบายจ้า นอนหลับฝันดี แชร์หาหลายคนอยู่เด้ แชร์ไปบางหันคุณยงยุทธเข้ามา <laughs> ได้เวลา ความหมายบ่ออก อยู่ดีมีแฮงก็แล้วกันแม่นบ่ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ เด้อ วันปีใหม่จีนเนาะค่ะเนาะ ไปจั่งซี้ <laughs> ผ่านเถอะ <laughs> 2 ปีแล้วเฮ็ดมาเนาะ คุณยงยุทธน่ะ ผ่านเถอะ อบอ้าว ทางในเมืองทางกรุงเทพฯ เป็นซั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางนี้คันถ้าหากฝนตกตอนนี้คือหนาวเลยล่ะค่ะ คุณยงยุทธไปเตรียมขึ้นเวทีเลยครับ ยุทธ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนั่นล่ะ รอเพื่อนทักทาย บ่จัก เครื่องนี้ไม่ค่อยดี แชร์ไม่ค่อยได้ เอ๊ะ เป็นแนวใดเนี่ยฮะ จักนอนแฮงหลาย ข้อยเป็นอ่อนเพลีย จักข้อยเป็นจั่งใดข้อยบ่รู้ ข้อยเมื่อยข้อยละนอน นอนแล้ว 4 โมง เดี๋ยวจ๋า ข้อยเว้าบ่เป็น เฮงๆ ปังๆ เด้อ ผู้ช่ำชองก็ฮู้ดีเนาะ ประมาณนั้นแหละ ไปทักหลายๆ ก็เจ้าของก็ให้มารับชมบ่ คือจั่งบ่มีโฆษณาเข้า คลิปนั้น แต่ว่าคลิปหลังนั้นมีอยู่ <laughs> การรับชมคลิปบัดทีนี้ โห อีกต่างหาก หากุญแจบ่เห็น
ไข่มาหน่อยน้องหน่อยเอาวะ ไข่ ไข่มัน
ลูกหลาน อยากฮู้จักวันเถาะ อบอ้าว ทางในเมืองทางกรุงเทพฯ เป็นซั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางนี้คันถ้าหากฝนตกตอนนี้คือหนาวเลยล่ะค่ะ คุณยงยุทธไปเตรียมขึ้นเวทีเลยครับ บ่เว้าโดน เพราะว่าได้บ่มีคลิปเรียว ที่ออกมาเว้านี่คือไม่มีคลิปเรียว แล้วเราจะตัดค่าไปเป็นคลิป ไฟเพิ่นคือสิไปแล้วล่ะติ แต่ผมบ่มี 60,000 นาที ก็เลยรองรับบ่ได้ ตั้งค่าบ่ได้เนาะ ยายน้องดิวจ๋า นึกได้ <laughs> น้องอีกคนหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่ายอดวิวผมยอดวิวหนึ่งนั่นเป็นแสน แล้วบัดนี้ผมเสียดาย คนนอนดีเนาะ <laughs> มือเก่ามือใหม่ก็ให้ระมัดระวังคำพูด เพิ่นก็บอกมาคือเก่า คุณสมบัติตอบกลับ คุณยายน้องดิวเนาะค่ะเนาะ ฝนตกแต่ร้อน แม่น แต่หากฝนตกก็จะแชร์ไปหาน้องๆ เพิ่นสิว่างบ่
เอาไหมล่ะ
เอาของพ่อตารับชม น้องอีกคนหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่ายอดวิวผมยอดวิวหนึ่งนั่นเป็นแสน แล้วบัดนี้ผมเสียดาย เหมือนเดิม ผมรู้ไม่มี แนะนำไผบ่เป็น เฮ็ดไปซื่อๆ ทำไปลอยๆ ละมา สวัสดี สวัสดีทุกคน คุณยงยุทธบอกว่า สวัสดีทุกคน คุณยงยุทธ คุณยงยุทธก็บอกว่าบ่อยากผ่านเพิ่นเด้เพิ่น <laughs> เพิ่นสิบ่มีเวลาเฮ็ดคอนเทนต์ เพิ่นว่า เพิ่นอยากออกมาเว้าจ่อยๆ จักนอนแฮงหลาย ข้อยเป็นอ่อนเพลีย จักข้อยเป็นจั่งใดข้อยบ่รู้ ข้อยเมื่อยข้อยละนอน นอนแล้ว 4 โมงบ่เว้าโดน เพราะว่ายายบ่มีคลิปเรียว ที่ออกมาเว้านี่คือไม่มีคลิปเรียว แล้วเราจะตัดค่าไป